หน้าตาไม่น่าร้องเพลงเพราะแต่ร้องเพราะมาก ยอม
แม่โชว์แก้วก็ไม่ได้
ยัง เรียกเขาซื้อเลย แม่อยู่ห้วยขวางลูก support ครับขอบคุณค่ะ เติมฟิลหน่อยแม่ได้ค่ะเชียร์ค่ะ
เชียร์ทุกคน
เชียร์ค่ะ
แม่บอกว่าเชียร์บ่อยมาก ต่อเบียร์
แต่คนแถวนี้มันใช้เยอะ
มาร้านนี้บ่อยๆแล้วแหละ เจอ แม่เขาจะเมียรถ แม่ไปไหนคนเมียผู้ชายเหรอ น้องก็ชื่ออะไรอะแม่ชื่ออะไรอะคะ
ปูเป้
แม่มาจากไหนคะเนี่ย
บางเขนค่ะ หนู FC แก หลับคาโทรศัพท์ยันตี 3ตี 4นี่ก็ไม่ลงสักทีก็หลับจับหลับแบบ แต่ว่าวันก่อนวันเกิดหนู15 กุมภาพันธ์ไงหนูก็เลยแบบ ถ้ามีวาสนาได้เจอก็ คงได้เจอแต่แกมาแถวนี้พอดีก็เลยได้เจอพอดี
เดี๋ยวแวบไปแวบมาแวบไปแวบมา
ไปคน
ไปหลายที่มาก
เยอะหนูภูเขาที่หาได้
สวัสดีโดนัทค่ะ สวัสดีพี่ไปวรุธรค่ะ ไปมาหาแม่บาโฮสไหมลูกแม่คิดถึงจัง มาใช้เงินเล่นๆสัก2-3 หมื่นสิลูก
กลับมานะ
เงินเอาดองไว้ในกระเป๋ามันไม่ได้ใช้มันไม่เลิศนะลูกไป
แม่กลับมานะ
ไปเอาเงินมาสาดแถวนี้สัก2-3 หมื่นสิลูก
แม่
ใครลูกถ้าแม่ไง
มันสามารถใช้ไอ้นี่ได้นะมันใช้ไม่ได้หรอ
ใช้อะไร
มันจะมีเอฟเฟกต์ของจริงอ่ะ
หรอใช้ไม่ได้ TikTok มันไม่มีฟิลเตอร์แล้วเดี๋ยวนี้เอ้ยบ้านฟ้ามันไม่มีฟิลเตอร์แล้ว
เดี๋ยวหนูจะทำให้ดูนะ เนี่ยมันจะขึ้น
มันปรับกฎใหม่
เวลาลงรูปลงได้
อะไรวะซัน
อ่ะ
ต่อที่ไหนอีกคะ กลับบ้านเลยค่ะ สวัสดีพี่แปมค่ะ
เหตุใดที่เขา
ร้านนี้มีแต่คนจีนค่ะใช่ ไม่มีผู้ชายไทยเลย ผู้ชายที่นั่งอยู่ในร้านนี้คนจีน 100% เลยค่ะ ไปแม่อยู่ห้วยขวางเทอเลสลูกกำลังจะไปต่อโมดตอน 4 ทุ่มครึ่ง ขึ้นรถมาเลยไหม สวัสดีน้องดาค่ะ น้องดาสวัสดีค่ะ พี่ดาไม่เลี้ยงวายดาราเลยนะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะน้องดา support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะน้องดา จิบเรื่อยๆเหรอลูก
ไม่เวลาการยกของแม่แม่ทำยังไง
แบบนี้ก็ได้นี้ก็ได้หนึ่ง
เออหนูจะได้จำไว้ไง
ก็แค่นี้ก็ได้หนึ่ง เขย่าเบาๆให้มัน
อันนี้คือเทคนิคที่สอนนะอ่ะ
ขอวลีใหม่ๆสำหรับน้องดาได้ไหมคะเดี๋ยวจะโอนให้ 1,000 คะแนนได้ค่ะน้องดา น้องดาอยากได้เกี่ยวกับอะไรคะ support ปลาน้องดาได้ไหมคะ support ปลาที่ฟาร์มปลาน้องดาหน่อยได้ไหมคะ support ปลาที่ฟาร์มปลาน้องดาหน่อยได้ไหมคะ ร้านไหนแม่จะตามไปถ่ายรูปโค้กแม่อยู่เทอเลสค่ะ
วันนี้ตัวจริงมาแล้วนะ
support ปลาซ็อกเกอร์น้องดาหน่อยได้ไหมคะ
เจ้าของเสียงไมค์
ใช่ตัวจริงใช่ไหม
support ปลาฟาร์มน้องดาหน่อยได้ไหมคะ
ผมเปิด TikTok ก็เจอเลย
เป็นเสียงจริงค่ะ
ผมก็ว่าผมคุ้นๆจังเลยนะไอ้คนนี้
ตัวจริงสวยตัวจริงสวยไง
ตัวจริงสวยไหมคะ
สวยมากเลยฮะ
อุ้ยแม่ ก็นึกว่าไม่ใช่ตัวจริงอ่ะ
คนจีนรวยนะแม่จริงหรอ
อุ้ยน่า ฉันไปแล้วเรื่อง
ฉัน หัวใจ
นี้มันเย็นดี เย็น เย็นเย็นแบบเหนียวเหนียว
ฉันนั้นมีน้ำตา
ทำเป็นคลิปให้หน่อยได้ไหมคะส่งในแชทค่ะแล้วส่งเลขบัญชีมาเดี๋ยวดาให้ 2,000 อุ้ยคุณดาขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่เพชรจัดให้ดาเดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนนะโอเคไหม
อาฉัน
ฮะ
เป็นผู้หญิงอะไรก็มีมา
พี่ดาขอบคุณมากนะคะสปอนเซอร์พี่เพชรตลอด
ฉันคนนี้
น้องดาให้ 2,000 บอกว่าให้อัดคลิป support หน่อยได้ไหมคะ ทุกการกระทำ
ที่ทำให้เธอเสียใจ
ฉันทรมานแค่ไหน เดี๋ยวพี่เพชรจัดให้ค่ะ
เพียนกูลบยิ้มแล้วความรักหนาจึงคือ ไม่กินเหรอคะ
ผ่านมา ใช่ค่ะเดอะปาร์คเทเลสค่ะ
หนูอยากเห็น ไอดอลเต็มตา
เป็นไงรอบติดตาม
อยากเห็นแบบ ต้องไปเอาเบียร์เองอีกแล้ว
ส่งหารักษามา
แม่เอากระเป๋าวาง
ไป
ส่งเลขบัญชีมาก่อนค่ะจะโอนตอนนี้เลย พี่ดาพี่เพชรปักหมุดให้แล้วค่ะ พี่ดาเดี๋ยวพี่เพชรจัดให้ค่ะสัญญาค่ะ เดี๋ยวจัดให้แบบช่ำๆ
แม่รองเท้าแตะก็ให้เข้าอยู่หรอกเนาะ
หนูก็แตก
ดีไม่ได้แค่ไม่ได้ที่นอน
ขอบพระคุณมากๆค่ะออร่ามาก ตอแหลแล้วออร่าเนี่ยหน้ากูไม่ได้เติมแป้งตั้งแต่เช้าแล้ว
ต้องบอกเขานะว่าอันนี้คือกล้องสดนะ
ใช่
ยาเท้าหนึ่งยังไม่หมดเลยจีแน่
ร้องเพลงเพราะมาก ซื้อดื่มให้แม่เท่าไหร่คะรักแม่มาก แม่จะดื่มกี่ขวดคะวันนี้ สวัสดีคุณออฟธนากรด้วยค่ะนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง พี่ดาขอบคุณมากค่ะ พี่ดาขอบคุณมากเดี๋ยวพี่เพชรจัดให้ค่ะ
หนูอ่ะกินอยู่ห้องคนเดียวไง คอนโด วัดพระศรีอ่ะ นางไร้นางบอกว่ามาให้จริงนะมาให้จริงนะ
แม่ เรียกพนักงานได้หน่อย power bank
เอาอะไรอ่ะ
รอคลิปเวลาว่างนะคะได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดให้พี่ดาช่ำๆค่ะ ตายแล้วเบียร์ช้างเบียร์สิงห์ แล้วก็แชมเปญสามอย่างตีกันเวอร์
แม่ช้างด้วยเหรอ
แม่กินเบียร์ช้างมาก่อนหน้านั้นแล้วไง
หลายกษัตริย์มาก
หลายกษัตริย์เวอร์
อันไหน
แม่ไม่ชวนหนูเลยหนูอยู่คอนโดใกล้ๆก็มาสิลูก แม่นึกว่าบัมเบย์อยู่ขอนแก่น
ลุกขึ้นมานมหล่น นมหล่น เบิร์ดไปมา ลงทุนกับลำหนักไปนางรำโซโล่โอ้โหจ้ะ พันหนึ่ง
ร้านอยู่ที่ห้วยขวางค่ะ
เพราะมาเรา
วันนี้หนูอกหักจากฝอหาใหม่ค่ะ เมื่อวานแม่ไปเข้าสารแม่ยังได้เลยหนูสวยกว่าแม่หนูต้องได้
จริงไหมเนี่ย
จริงสิ
นี่10 รอบไม่
พี่ออยนั่งรอแม่แม่ไปนอนกับผู้ชายมาชั่วโมงนึง
เอานี่ไป10 รอบไม่เคยได้เลยนะ
หรอ
ทั้งที่ออก9 โมงเช้าก็ไม่ได้
รู้ไหมฉันรู้สึก วุ่นวาย
แม่ รูดซิปกระเป๋าดีๆ
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีใครกล้าหรอก
แหม
คุณเล้งหวัดดีค่ะ
พอกินอันเนี้ยลืมคอไปนะ
ว่าฉันเป็นแฟนของเธอ ยังไม่เมาค่ะ
แม่ตรงนี้คือตรงไหน
เปล่าก็ทางออก
ไม่ใช่ค่ะเดินมาถนนใหญ่ด่วน อยู่ข้างๆพระพิฆเนศค่ะที่เขาไหว้กันน่ะ ข้างๆพระพิฆเนศค่ะเดินมาเลย
แม่หน้าสวยอ่ะ ดูดิหน้าคม
สวยมากเลิศ สวัสดี OP Shop ค่ะ ลืมฉันเลยนะดาราดังโอ้ย พักดาราดังก่อน อะไรมาลืมคะ ใครลืมพัสกรได้ ใครกล้าลืมพัสกรคะ มาก็ไม่มาหาเลย นอแตกวันนั้นกูไปตะวันแดงไปอะไรมึงไม่มาหากูเองมัวแต่ไปแลกงานวันเกิดอีเดย์ ใช่ค่ะเทอเลสค่ะ น้องขอเก้าอี้ตัวหนึ่งได้ป่ะเพื่อนกำลังมา ขยับมาให้หน่อย รินเบียร์ไว้ให้หน่อยแก้วหนึ่ง ใช่ค่ะพี่เบสอยู่เทอร์เลสค่ะ อยู่ถึง 4:15 ค่ะ แล้วก็จะย้ายไปบาร์โฮสแถวซอย14ค่ะ
ฉันคงฉัน
ไม่ต้องมานะคะมาตอนนี้ไม่ทันนะคะอีก20
ไป
นาทีย้ายร้านแล้วค่ะ
ต้องมา ลืมเธอ
ขยี้มาค่ะเลิศ ลูกหลานอีแม่ support แม่กี่โมงคะ ไม่คิดถึงแม่เลย
สวัสดีครับขอเพลงในช่วงนี้ด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวพวกเราเนี่ยมีดีเจแล้วก็มีวงต่อด้วยนะครับ
ขยี้เรื่องอะไรลูก
นั้น วันที่จะทิ้ง ฉันต้องยอมรับความจริง แล้ว เรื่องราวใน ใจ ฉันต้องจากเขา เขาจะไปสักนานไป ก็ดูแลไม่ได้ อย่ารอเขาบอกกับฉันว่าอย่ารอที่เขาทั้งคนที่คอยอยู่ ฉัน และแล้วและเราทั้งสองก็ได้พบ
รอ support ที่ภูเก็ตเลิศ
กับเขาที่ไม่จะกลับมา
ภูเก็ตเจอเลย
เอาตอนนี้ คนอย่างเขาฉันมีกับฉันจากที่เขามองยังไง คน
จอยไม่เมาเลยป่ะ
เมาเหรอเมาเหรอ
แม่เมาจอยมันไม่เมา
แม่ดื่มอะไรอะ
แต่แม่ไม่มีแรงสู้พวกมึง
อะไร
แม่เมาแต่แม่ไม่เหมือนชาวบ้าน
หนูจะดูแลแม่เองเอา
แม่เป็นคนแรด
แม่มีบริการตั้งหลายคนแม่จะกลัวอะไร ไม่แล้วแม่ไปข้าวสารแม่กลับยังไง
แท็กซี่ไงเมื่อวานแม่เอารถยนต์ไปเอง แล้วพี่แฟมนั่งแท็กซี่ไปรับ ขับกลับไม่ได้ น้องปูเป้อยู่นี่ค่ะ
แม่อย่าดื่มไวน์เยอะ
น้องปูเป้อยู่นี่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้พี่เพชรไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนแล้วลาทุกคนไปก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันนะรักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ฝากอุดหนุนสติกเกอร์ไลน์ด้วยนะคะ